สวัสดีครับ กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ เรื่องบทสัมภาษณ์ของทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับให้สัมภาษณ์กับหลายๆสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นครั้งกับทางด้าน BBC นะครับ แล้วก็กับทางด้าน Sky Sports ซึ่งก็ ให้สัมภาษณ์กับทางด้านแกรี่เนวิลนั่นเองนะครับ ประเด็นหลักๆเลยที่ทางด้านเซอร์จิมออกมาพูดถึงก็คือว่าตอนนี้ต้องเข้าใจนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือเป็นสโมสรที่ไม่มีเงินครับ แมนยูนี่คือจำเป็นที่จะต้องลดค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ ไม่อย่างนั้นนี่สโมสรจะหมดเงินภายในสิ้นปีนี้ ก็มีมาตรการหลาย ๆ อย่างออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าก็ได้มีการพูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์แล้วนะครับ แล้วก็เซอร์อเล็กซ์ก็เป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าโอเคไม่รับละนะครับไอ้เงินบำเหน็จบำนาญอะไรที่สโมสรจ่ายให้เนี่ยครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีการเลิกจ้างอยู่เป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็เรื่องของ ค่าตั๋วเขายังคงยืนยันนะครับว่าสโมสรนี่มีแผนจะขึ้นค่าตั๋วนี่อย่างต่อเนื่อง หลักๆ แล้วรายได้ของสโมสรนี่ก็คือมาจากสปอนเซอร์นะครับมาจากการขายของแล้วก็มาจากค่าตั๋วนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคือยังไงก็ตามครับจะต้องทำให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่โอเคก็อาจจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะครับสำหรับเด็กนี่อาจจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ยืนกรานนะครับว่ายังไงแมนยูก็จะมีการขึ้นค่าตั๋วครับ ต่อจากนั้นก็พูดถึงเรื่องของการสร้างสนามแห่งใหม่นะครับ ก็ confirm นะครับว่าจะสร้างสนามใหม่ ก็จะต้องมีที่นั่งประมาณ 100,000 ที่นั่งครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้เงินเยอะพอสมควรนะครับ แต่เขาก็บอกนะครับว่ามันก็เป็นผลดีกับสโมสรในระยะยาวครับ เพราะว่าก็จะจุคนดูได้เพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือทุกวันนี้สนามฟุตบอลเนี่ยก็มักจะถูกนำมา ประยุกต์เป็น ไปใช้ในหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตบ้างละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการแสดงจัดอะไรบ้างอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าที่จะทำรายได้เพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่เขายืนกรานนะครับว่าตอนที่เขามาซื้อหุ้นส่วนน้อยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เขาต้องการที่อยากจะให้สโมสรนี่ประสบความสำเร็จครับ มีการตั้งเป้านะครับว่าภายใน 3 ปีนับจากนี้นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องกลับมาเป็นทีมชั้นนำของอังกฤษให้ได้ครับ เป็นภารกิจที่เป็นไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเขายืนกรานนะครับว่าเขาไม่มีแนวความคิดที่จะขายหุ้นของเขาออกไปครับ ไม่อย่างนั้นนี่เขาคงขายให้กับทางด้านกาตาร์ไปแล้วเนี่ย ก็เอาว่าสรุปเลยนะครับว่าทั้งทางด้านเซอร์จิมแล้วก็ฝั่งของตระกูลเกรเซอร์ดิพวกเขาก็คงจะจับมือกันอย่างแน่นหนานะครับ ไม่มีทางครับที่จะยอมปล่อยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ฟังแนวทางของทางด้านเซอร์จิมนี่ก็คือ ลึกๆแล้วแสดงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ตอนนี้ต้องบอกนะครับว่ากลวงพอสมควรทีเดียวนะครับนับตั้งแต่ตระกูลเกเซอร์เข้ามาดิถึงแม้ว่าจะใช้เงินเยอะมากๆเขาก็บอกนะครับว่ามันเป็นความผิดพลาดด้วยล่ะเรื่องของการใช้เงินในการซื้อนักเตะนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะหลายๆคนนี่มันไม่เหมาะสมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายแพงจนเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็เรื่องของค่าตัวด้วยตรงนี้จะต้องมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงครับและเขาก็ทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าเขายังคงเชื่อมั่นในตัวของทางด้านรูเบน อามารินครับก็เอาเป็นว่าเรื่องที่รูเบน อามารินจะโดนปลดนี่ก็คงจะซาไปสักพักใหญ่ๆนั่นแหละครับ เรื่องของคาซิมิโร่นะครับก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ นักเตะชาวบราซิเลียนนี่ออกมายืนยันนะครับว่าเขาต้องการที่อยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสิ้นสุดสัญญาแต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับล่าสุดคาซิมิโร่นี่มีรายงานข่าวว่าเขาเตรียมที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแมนยูนะครับเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็พยายามที่จะผลักดันให้คาซิมิโร่นี่ย้ายออกจากทีมตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับ ย้ายมาอยู่กับแมนยูในปี 2022 นะครับย้ายมาจากทางด้านเรอัลมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่เซอร์จิมนี่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยตรงครับว่าเป็นนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายเงินเยอะจนเกินไปครับอายุ 33 ปีแล้วนะ คอชออฟไซด์ได้ออกมาระบุนะครับว่าคาซิมิโร่กลายมาเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนล่าสุดที่ต้องการอยากจะย้ายออกจากยูไนเต็ด รูเบน อมารินนี่ก็มักที่จะให้นักเตะคนอื่นนะครับลงสนามก่อนหน้าคาซิมิโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นอูกาเต้อย่างเงี้ยครับโทบี้คอริเออร์นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสอย่างเงี้ยครับคาซิมิโร่นี่มักจะถูกเลือกเป็นตัวท้ายๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่นักเตะในทีมมีปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะก็เลยทำให้คาซิมิโร่นี่ได้มีโอกาสลงสนามแล้วก็ทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับไม่ว่าเกมกับทางด้านเรอัลโซเซดัดรวมถึงเกมที่พบกับทางด้านอาร์เซนอลด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงยืนกรานนะครับว่าต้องการที่อยากจะปล่อยเขาออกจากทีมไปครับ จริงๆแล้วก็มีหลายๆสโมสรนะครับที่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านคาซิมิโร่ครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก5สมัยนะคนนี้เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นทีมจากตุรกีซาอุบราซิลรวมถึงทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ด้วยครับแต่คาซิมิโร่นี่คือยืนกรานนะครับว่าถ้าหากเขาจะย้ายออกจากแมนยูนี่เขาจะต้องได้รับค่าเหนื่อยเท่ากับที่เขารับอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบันครับก็คือ 350,000 ปอนด์ แม่มันก็เลยทำให้หลายๆสโมสรนี่ไม่พร้อมครับที่จะจ่ายค่าเหนื่อยสูงถึงขนาดนี้ครับเพราะว่าคาซิมิโร่ก็อายุเยอะแล้วนะครับเหลือการใช้งานอีกไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับที่ทำให้หลายๆสโมสรนี่ไม่ต้องการที่อยากจะดึงคาซิมิโร่ไปอยู่ด้วยก็เพราะว่าค่าตัวครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ตั้งราคาค่าตัวของทางด้านคาซิมิโร่เอาไว้อยู่ที่ 30 ล้านยูโรครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คือคาซิมิโร่พร้อมครับที่จะย้ายออกจากแมนยูหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ยืนกรานมาตลอดนะครับว่ายังไงก็ไม่ย้ายครับ ส่วนทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้ออกบอกนะครับว่านักเตะในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องทำให้ได้นะครับเหมือนกับที่รูเบน อมรินทำกับสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนที่จะย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูทำผลงานได้ดีนะครับเกมที่พบกับทางด้านอาร์เซนอลครับถึงแม้ว่าจะขาดนักเตะตัวหลักไปหลายต่อหลายคนก็ตามครับบรูโน่นี่ก็ย้ายมาจากทางด้านสปอร์ติ้งเหมือนกันนะครับ ก็เคยอยู่ที่เดียวกับทางด้านรูเบน อมรินนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนคนละยุคก็ตามครับ เขาบอกนะครับว่าผมรู้นะสไตล์การเล่นของสปอร์ติ้งตอนที่รูเบน อมรินคุมทีมนะผมรู้ว่าแฟนบอลนี่ตื่นเต้นนะแล้วก็นักเตะในทีมก็แฮปปี้มากๆตอนที่รูเบน อมรินอยู่ที่นั่นเราได้เห็นเกมสุดท้ายของทางด้านรูเบน อมรินกับสปอร์ติ้งพวกเขาใกล้ชิดกันมากๆนักเตะสตาฟโค้ช ผมและเพื่อนร่วมทีมรวมถึง technical staff นี่รวมถึงทางด้านผู้จัดการทีมพวกเราก็ต้องการที่อยากจะให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นที่นี่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและที่สำคัญพวกเราก็ต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์ด้วย ก็พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับรูเบน อมรินนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือเราก็ไม่ได้สนิทอะไรกันนะครับไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันมากเขาเป็นผู้จัดการทีมที่เงียบมากๆ He is a manager that is very very quiet แต่อย่างไรก็ตามนะครับในฐานะเป็นกัปตันทีมเขาก็จะต้องส่งผ่านข้อความครับมาถึง เพื่อนร่วมทีมเนี่ยโดยผ่านตัวผม แต่บ่อยครั้งก็มักจะมาจากทางด้านสตาฟนะครับรูเบน อมรินคือไม่มาบอกโดยตรงนะครับ แต่เขายืนยันนะครับว่ายังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีครับ we have a good relationship ครับ ก็ถ้าอยากให้แมนยูนี่แหมมีความคึกคักมีความแบบดูแล้วสนุกสนานมีแรงเชียร์จากแฟนบอลอีกเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับเกมที่พบกับทางด้านเรอัลโซเซดัดในศึกยูโรปาลีกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะทำสำเร็จหรือเปล่า ฝั่งของทางด้านแกรี่เนวิลก็ออกมายืนยันนะครับว่าเขายังคงมีความเชื่อครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเอาชนะเรอัลโซเซดัดไปได้เกมแรกดีก็จบลงด้วยการเสมอกันมา1-1นะครับโดยเขามองนะครับว่าช่วงหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่อย่างไรก็ตามครับแมนยูก็ห้ามประมาททางด้านเรอัลโซเซดัดเด็ดขาดถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังคงทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆก็เชื่อครับว่าแมนยูนี่จะสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกได้ อีกอย่างหนึ่งถ้วยนี้มันเป็นแค่ถ้วยสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีถ้วยอื่นให้ลุ้นแล้วนะครับความหวังของแมนยูทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่ครับเพราะฉะนั้นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษครับในการที่จะทำให้สโมสรนี่ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกก็ตั๋วทางลัดใบเดียวแล้วล่ะนะครับในการที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาดูทีละสเต็ปก่อนแล้วกันนะครับผ่านเรอัลโซซิดัดให้ได้ครับแต่แกรี่เนวิลเชื่อครับว่าแมนยูจะทำสำเร็จครับ และกลับพบกับ inside MAN UTD ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ